โอ้ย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 ความความปลากระเบนยักษ์ เฮ้ยเฮ้ยป๊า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  ไปแล้วป๊าป๊าจะลากพี่ธัญญา ไปลอยทะเล มาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นแล้วเออ ไม่ต้องกลัวหรอกลูกขึ้นนะลูกเออ เออมันลากกลับเข้าฝั่งเลยอะ เออ ถ้าอยู่ในทะเลนะมันไม่คว่ำหรอกมันมีน้ำรับ อันเด็กโตหน่อยเนาะนั่งได้น้องภพไปนู่นแล้วไปเล่นรถดำเว้ย หลุดหลุด โอ้มันซัดเข้ามาหมดเลยเฮ้ยป๊าป๊าข้างหลังนั่นน่ะ ปลากระเบนยักษ์ เฮ้ย โอ้แต่มันตัวใหญ่มากเลย เอาละถึงตาพี่พลลงทะเลแล้ว เออ อันน่ะ รอขึ้นมา อันน่ะ ยกตัว ยกตัวอันยกตัวอันน่ะ ทะเลพัดทะเลซัดเฉยๆมากนิ่งๆนิ่งๆโอ้โน เอ้ยอย่าน้ำทะเลเต็มเต็ม อ่ะอีกรอบนึงนะเฮ้ยเอาพี่เลยชอบนั่นน่ะเฮ้ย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  โอ้ โอ้ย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 ความความหล่นเลย โอ้อันนี้เรือคว่ำเอองั้นก็ลงอย่างนั้นเลยลูกเออเล่นอย่างนั้นเลย รอบนี้นะเอาให้ไกลๆหน่อย โอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยป๊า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 ปูปูยักษ์เลยอ่ะปูยักษ์ มีปูยักษ์ อุ้ยปูยักษ์เลยโอ้โหตัวใหญ่มาก
เกือบไปแล้วไหมพี่
เกือบไปแล้วไหมอ่ะพี่พลจะโดนปูกินนั่นน่ะน่ะเกือบไปแล้วไหมล่ะ ป้าเดี๋ยวป้าลากเรือไปเก็บ เป็นหน้าที่ลากมาก็ต้องลากเก็บ
เฮ้ยมันทำไมหนักกว่าเดิมวะ
อ้าวมันมีน้ำมาดิมาความเรียกความเอาน้ำออกนี่มันหนักใช่ไหม นี่ไงนี่ไง ทั้งน้ำทั้งทรายอยู่ในนี้ โอ้โห น้ำอยู่ในนี้เต็มเลย ว่ามันหนัก เดี๋ยวป้าจะลากเรือไปเก็บแล้วนะ จริงๆเขามีพายนะแต่เราหาไม่เจอป๊าป๊าไปเก็บเรือแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย